ในครั้งนี้ครับเรามีการขยายผล จากการรับแจ้งจากแหล่งข่าวนะครับ ว่ามีการ ผู้ค้านะครับในพื้นที่ของ ด่านแม่ขมันนะครับเราก็มีการ สืบสวนขยายผลมีการล่อซื้อได้ในวันที่สิบเอ็ดนะครับ ประมาณ สามสิบสองมัดก็คือ หกหมื่น กว่าเม็ดนะครับพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีการขยายผลต่อนะครับ จากกลุ่มผู้ค้า นะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีหมายจับอยู่ต่างประเทศนะครับ ได้เพิ่มเติมนะครับในวันที่สิบ สิบห้านะครับ สิบห้า สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราสามารถล่อซื้อได้อีก สองแสน เม็ดนะครับแล้ว จากการขยายผลเนี่ยเราสามารถตรวจยึด ยาบ้านะครับเพิ่มเติมได้ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้ ห้าแสน เม็ดนะครับรวมทั้งสิ้นในเคสนี้เราสามารถ ตรวจยึดของกลางเนี่ยได้ทั้งหมด เจ็ดแสน กว่าเม็ดนะครับซึ่งทราบว่าของกลางดังกล่าวเนี่ย จะ มีที่หมายในการส่งของก็คือทางภาคใต้ของประเทศไทย นะครับเราก็เลยร่วมกับทางปปสร่วมกับทางฝ่ายปกครองและก็ทหารนะครับสกัดกั้นการลำเลียงในล็อตนี้นะครับโดยจับกุมผู้ต้องหาได้หลายรายนะครับและมีการยึดทรัพย์ เป็นรถกระบะนะครับแล้วก็ ตรวจยึดสิ่งต่างๆนะครับได้เพิ่มเติม อีกหลายรายการนะครับก็คง ช่วยกันทำงานนะครับเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองครับ